ไม่ต้องซื้อก็แจกค่ะ ช่วงนี้ค่ะครบรอบ 30 ปีแจกฟรี 30 วัน ก็จะมีธนาคารมาร่วมแจกของแบบนี้ตลอดทั้งเดือนนี้เลยค่ะ ที่นี่รุ่งนิรันดร์กลการอย่าลืมมาดูรถกันนะคะ ทุกคนต้องช่วยลุ้นว่าใครเขาจะได้ไป รุ่งนิรันดร์กลการปีนี้ครบรอบกี่ปีแล้วคะยกมือกี่ปีคะ3 ปีน้อยไปจ้ะกี่ปีคะ30 ปีถูกต้องเลยนั่นเองแจกค่ะ จากกสิกรนะคะ ขอบคุณค่ะ
อันนี้เป็นของ gift set นะคะครบรอบ 30 ปีอยากให้ทางคุณพ่อคุณแม่ เพราะจริงๆวันนั้นเห็นมาแล้ว
ค่ะ
แล้วก็มาชอบรถคันที่ไม่ได้อยู่ที่นี่ด้วย
ค่ะ
รถเคลื่อนย้ายมาให้จากทางโคราชเลย ขอบคุณลูกค้ามากๆนะคะ ที่เชื่อใจรุ่งนิรันดร์ขอบ
ค่ะรถสวยสวยทั้งรถสวยทั้งเจ้าของร้านเซลล์ก็สวย
ถ้าแม่พูดขนาดนี้แม่จะเอาของแถมอีกเหรอ
เซลล์สวยมากนะ
แต่ว่าวันนี้ได้ของด้วยส่วนลดก็ได้ไปเป็นหมื่นกว่าบาทเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะค่ะค่ะ
ขอบคุณของขวัญจากธนาคารกสิกรไทยด้วยนะคะ ไม่ใช่แค่ออกรถใหม่นะ แค่มาดูรถก็ได้ของกลับบ้านแล้วค่ะ